ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกรกฎทุกท่านในช่วงของต่อไปนี้ เราจะมาพูดถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีกรกฎกันว่าเป็นอย่างไร ภายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ซึ่งเป็นเดือนที่ เกิดขึ้นมีหลายสิ่งหลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงในเรื่องของต่างๆการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันให้ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราได้ในช่วงนี้การฟังนั้นก็ถือว่าการฟังคลิปนี้ก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลการที่เราจะมาพูดคำนวณหรือว่าเรามาทำนายทายทักในช่วงนี้ก็ถือว่าเราทำนายโดยส่วนรวม เราไม่ได้ทำนายโดยส่วนตัวเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วย ก็แล้วกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าการฟังดีเราก็ช่วยกดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการวันนี้ก็มาพบกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้มาพูดถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีกรกฎ ภายในช่วงของเดือนตุลาไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีท่านจะมั่งมีเงินทองในช่วงนี้ดวงชะตาท่านมาถึงแล้วฟ้าดินก็เปิดเจ้าที่เจ้าทาง ก็นำโชคนำลาภให้ตัวของท่านนั้นประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องการทำมาหากินก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าตามโรงงาน ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสดีของท่านอีกเช่นเดียวกันจะมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ในเรื่องการงานนั้นจะมีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนและให้กำลังใจท่านบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้ขยับเงินเดือนขึ้นไปอีกในช่วงของเดือนตุลาคมนี้บางคนบางท่านก็มีการเกษียณออกหรือว่ามีการเรียกว่า จบจากการที่เรียกว่าทำงานหรือว่ามีการ เกษียณออกไปก็มีในช่วงนี้ท่านก็จะไปอยู่กับบ้านมีความสุขมีบำเหน็จบำนาญหรือว่ามีโชคมีลาภไปปลูกผักปลูกทำสวนครัวเพื่อเป็นการ ทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงนี้บางท่านนั้นก็อาจได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองเข้ามามากมายในช่วงนี้ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาราศีของชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนตุลาคมนี้บางสิ่งบางอย่างท่านก็จะไม่ได้ทำงานประจำที่จะมีการโยกย้ายหรือว่าจะมีการสับเปลี่ยนกันก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาในแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันบางคนก็เปลี่ยนไปในทางทิศดี ดีกว่าเดิมบางทีบางท่านนั้นก็อาจจะต้องไป เจอกับสิ่งที่ไม่ดีอาจจะต้องไปลำบากลำบนก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าขึ้นอยู่กับดวงชะตาราศีแต่ชาวราศี กรกฎนั้นในช่วงนี้ถือว่าท่านจะมีโอกาสทองของท่าน ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามั่งมีโชคลาภจะทำอะไรหยิบจับอะไรจะ เป็นผลดีกับตัวของท่านในเรื่องของการงานเรามาพูดถึงกันก่อนในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใด ที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายจะมีความเจริญรุ่งเรืองและจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ท่านจะมีลูกค้ามากมายไม่ว่าท่านจะขายหน้าร้านหรือขายออนไลน์ถ้าหากว่าท่านทำงานออนไลน์จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านก็จะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่สั่งจองของของท่าน เรียกว่าจัดหากันแทบไม่ทันในช่วงนี้การทำมาหากินถือว่าสุดยอด จะมีความสดใสและจะมีกำไรที่ดีในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้บางท่านบางรายนั้นก็อาจจะมีการโยกย้าย หรืออาจจะมีการเกษียณออกไปก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้น จะอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะไม่ลำบากอะไรในช่วงนี้เพราะว่าดวงชะตามาแรงและดวงชะตาแข็งแกร่งอยู่เสมอ ชาวราศีกรกฎไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านนึกคิดอะไรท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมาดและปรารถนา การทำมาหากินท่านก็ดิ้นรนกันไปในแต่ละคนนั้นก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็ไปทำงานไกลบางคนก็ทำงานใกล้ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาบางคนก็ได้งานที่ดีมั่งมีเงินทองบางคนก็ทำไปวันวันหนึ่งพอกินพอใช้แต่ก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้น ก็อยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะไม่ลำบากจะไม่ลำบนไม่เหมือนกับในช่วงเดือนที่แล้วในช่วงเดือนที่แล้วนั้นแต่ละคนก็คงจะประสบกับความที่เรียกว่าผ่านพ้นมาได้ด้วยดีบางคนก็เรียกว่าลำบากมากบางคนก็เรียกว่าลำบากน้อยบางทีเงินทองก็ไม่ค่อยมีในช่วงของเดือนที่แล้วการงานบางคนนั้นก็ตกงานไม่มีงานทำจะทำอะไรก็ไม่เป็นผลดี ไปทำงานก็มีคนคอยเอารัดเอาเปรียบอยู่ในช่วงก่อนนั้น บางคนบางท่านนั้นเงินทองก็ไม่พอใช้ไม่มีจับจ่ายใช้สอยจะไปขอหยิบขอยืมใครก็ยากลำบากใจแท้ในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าชาวราศีกรกฎก็ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความลำบากกันมาจนถึงในช่วงของเดือนตุลาคมดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนจากที่เรียกว่าไม่ดีเปลี่ยนมาเป็นมั่งมีเงินทองท่านอาจจะได้เป็นเจ้าคนนายคนอาจจะได้เป็นเจ้านายเขาในช่วงต่อไปนี้บางคนบางท่านนั้นทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ เกิดขึ้นอย่างง่ายดายการเงินการงานก็จะมีเข้ามาหาท่านไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้จะเหมาะกับการลงทุนในด้านของการค้าขายเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าท่านใดทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก็จะมีชื่อเสียงและจะมีเจ้านาย คอยเรียกว่าให้การสนับสนุนท่านอีกท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆไม่ว่าท่านจะรับจ้างในด้านไหนก็จะมีคนให้กำลังใจ ในช่วงนี้การเงินการทองก็ถือว่าไม่บกพร่องไม่ขาดท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยแต่ท่านก็มีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของกลางเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีรายจ่ายบางทีก็ต้องจ่ายของโน่นของนี่ของในครัวเรือนหรือบางทีก็ของใช้บางสิ่งบางอย่างนั้นผุพังหรืออาจจะมีการเปลี่ยนหรือมีการซื้อใหม่ แต่ก็ไม่เป็นไรท่านมีรายรับมากเข้ามาอยู่เรื่อยๆเพราะว่าในเรื่องการเงินการทอง ของชาวราศีกรกฎนั้นท่านไม่เดือดร้อน ท่านจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอยู่แล้วรวมถึงในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภในช่วงของเดือนตุลาคมตอนปลายปลายเดือนก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าโชคลาภบางทีบางท่านท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนหรืออาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสน ก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายจะมีกำไรมากมายท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีกรกฎนั้นจะไม่แพ้ราศีใดในช่วงนี้ถึงจะเป็นช่วงของเดือนตุลาก็จริงจะเป็นเดือนที่ต้องระวังแต่ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นท่านแข็งท่านมีบุญและมีวาสนาจึงนำพาให้ดวงชะตาไปสู่ในทางทิศที่ดีมั่งมีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ อีกต่างหากบางคนก็มีขวากธนาคารเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการงานนั้นก็อยู่ในจุดยืนของที่ดีชาวราศีกรกฎนั้นในช่วงนี้ในช่วงของเดือนตุลาไปหาเดือนพฤศจิกานั้นในช่วงกลางเดือนไปนั้นก็ถือว่าดวงดีมีเงินใช้มีงานที่มากมายท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตจะได้เป็นเจ้าคนในคนอีกต่างหากบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะได้เป็นถึงเรียกว่าเป็นใหญ่เป็นโตมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลังเป็นผู้นำเขาอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์วาจาพูดอะไรก็มีคนเชื่อถือท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจาไพเราะใจดีอีกต่างหากจึงมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลังมีลูกน้อง ปกป้องรักษาคุ้มครองท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตา ของชาวราศีกรกฎนั้นจะไม่ด้อยกับใครท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภอีกต่างหากในเรื่องของการเงินการทองดีการงานดีคนรักคนใคร่ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีโอเคแต่ขออย่างเดียวอย่าให้ท่านเจ้าชู้แต่ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้แล้วจะมีเรื่องมีราวจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นเดือดร้อนได้เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎถึงท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์แต่ก็อย่าไปเจ้าชู้จะเป็นการดีในเรื่องของสุขภาพและ พรานามัยในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีภูมิต้านทาน ไม่ว่าท่านจะเจ็บป่วยหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะมีความทุเลาเบาบางเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะมีภูมิต้านทานรวมถึงท่านผู้ใหญ่หรือว่าท่านที่สูงอายุอันนี้ให้ท่านระวังอยู่อย่างหนึ่งในเรื่องของการเดินการเหินอาจจะมีการหกล้มหรืออาจจะมีการเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหลังปวดไหล่อันนี้ท่านระวังเอาไว้เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่สูงอายุในเรื่องของการงานก็ดีถ้าหากว่าท่านทำอะไรก็ให้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้สำหรับในช่วงของ เดือนพฤศจิกายนในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎให้ระวังเขาไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนหรือว่าจะไปเหนือไปใต้ให้ท่านระวังเขาไว้บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงของที่เราเผลอหรือว่าเราอาจจะประมาทบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในท่านระวัง อาจจะไม่เกิดขึ้นได้บางทีบางครั้งเกิดจากหนักก็จะกลายมาเป็นเบา ชาวราศีกรกฎให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง คลิปของเราในวันนี้จนจบนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไร จะทำอะไรไปเหนือไปใต้ให้มีความสำเร็จมีความสุขและมีความเจริญรุ่งเรืองประกอบกิจการอะไรให้ได้ดังใจที่ท่านมุ่งมา่และปรารถนาเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี